ล่าวหาท่านอาจารย์ว่าอธิบายอย่างตื้นๆไม่เป็นพุทธศาสนาแต่เป็นของเดียรถีย์เช่นอธิบายว่านรกเป็นความทุกข์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสวรรค์เป็นความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันเป็นอย่างไรครับ
เออ ใจความของคำถามหรือข้อสงสัยนั้นมันว่า อธิบาย นรกสวรรค์ ทางอายตนะนั่นเป็นของตื้นตื้น ไม่เป็นพุทธศาสนา แต่เป็นของเดียรถีย์ ไอ้คนนั้นมันโง่มันไม่ไม่รู้จักคำว่าเดียรถีย์มันไม่ระบุลงไปว่าเดียรถีย์อื่น คำว่าเดียรถีย์นั่นเป็นมันแปลว่าเจ้าลัทธิลัทธิไหนก็ได้แม้พุทธศาสนาก็เป็นเดียรถีย์หนึ่ง ที่เขาว่าอย่างนี้ว่าเป็นเดียรถีย์นั่นก็ต้องเติมคำว่าอื่นเข้าไปด้วย ในพระบาลีพระไตรปิฎกนั้นไปเปิดดูทั้งพระไตรปิฎกจะมีพบคำว่าอัญญะเดียรถีย์คือเดียรถีย์อื่น อื่นนั้นนอกจากพุทธศาสนา นี่คนนี้มันมันไม่รู้มันใช้ไม่เป็นมันว่าเป็นของเดียรถีย์ มันไม่รู้ว่าเดียรถีย์นั่นแปลว่าลัทธิเท่านั้นแหละเจ้าลัทต้องเป็นเจ้าลัทธิด้วยจึงจะเรียกว่าเดียรถีย์ ถ้าเป็นลูกน้องก็เรียกสาวกเดียรถีย์ อาตมานี่เป็นสาวกเดียรถีย์คือพระพุทธเจ้า แต่ไม่เป็นสาวกของเดียรถีย์อื่นที่เรียกอยู่ทั่วไปในพระไตรปิฎก นี่อยู่พร้อมหน้ากันแล้วนะขอประกาศตัวนะว่าพุทธทาสเป็นสาวกของเดียรถีย์คือพระพุทธเจ้า ทำไมพูดอย่างนี้ เพราะคำว่าเดียรถีย์เป็นคำกลางๆผิดก็ได้ถูกก็ได้ ถ้าใจผิดต้องเติมคำว่าอัญญะเดียรถีย์เข้าไป เดียรถีย์อื่นนอกจากพระพุทธศาสนา ไปดูในพระไตรปิฎกเมื่ออาเอ่ยถึงเดียรถีย์จะต้องมีคำว่าอื่นด้วยเสมอไปไม่มีคำว่าเดียรถีย์เฉยๆคำว่าเดียรถีย์ถ้าเป็นบาลีมันก็เป็นติฏฐิยะ คำนี้มาจากคำว่าติฏฐะที่แปลว่าท่าจอดเรือ ธรรมดาว่าท่าจอดเรือนั่นมันหมายความว่ามันมีเรือไปจอดมาก แล้วก็จอดตามความต้องการของตนของตนเรือฟืนไปจอดท่าฟืนเรือ ผักไปจอดท่าผักเรือปลาไปจอดท่าปลานั่นน่ะเขาเรียกว่าท่าจอดเรือ เป็นที่รวมของเรือ เรียกว่าติฏฐะ แต่ที่นี่ลัทธิศาสนาที่มีพระศาสดาแต่ละองค์บัญญัติขึ้นบัญญัติขึ้นนี่มันเป็นเหมือนกับท่าจอดเรือ ใครชอบท่าไหนก็ไปที่ท่านั้นมันก็เกิดเป็น หลายท่าเรือขึ้นมา ติฏฐิยะนี่แปลว่าเสมือนดังท่าจอดเรือ คำว่าเดียรถีแปลว่าเสมือนดังท่าจอดเรือ ใครชอบท่าไหนก็ไปจอดท่านั้น แต่ถ้าในพุทธศาสนานี้มันก็เป็นท่าหนึ่งซึ่งมี อะไรอะไรอย่างนี้ใครชอบก็มาใครไม่ชอบก็ไปท่าอื่น ซึ่งท่านเรียกว่าเดียรถีอื่น อัญญติทิยะก็มีอัญญอัญญติทิยะปริภาชกะก็มี แปลว่าท่าจอดเรืออื่น นั่นน่ะคือมิจฉาทิฏฐิถ้าจะเป็นมิจฉาทิฏฐิต้องเรียกให้ถูกต้องตามพระบาลีว่าเดียรถีอื่น ถ้าว่าเป็นท่าจอดนี้แล้วมีคำว่าอิทะอิทะภิกขเวเนี่ยอิทะท่านี้ในธรรมวินัยนี้ธรรมวินัยนี้คือท่าจอดเรือนี้ ในธรรมวินัยนี้เขาถือกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าในอันอัญญาติทิยะคือท่าจอดเรืออื่นนั้นเขาถือกันอย่างนู้นอย่างนู้น งั้นเขาหาว่าอาตมา ไปเอาคำสอน ของเดรัจฉีมา ก็บอกว่าก็ได้เหมือนกันถ้าเดรัจฉีนั่นคือพระพุทธเจ้า เดรัจฉีแปลว่าเจ้าลัทธิ มีอยู่มากมายหลายอย่างพระพุทธเจ้าก็เป็นเจ้าลัทธิองค์หนึ่งก็เรียกว่าเดรัจฉีองค์หนึ่ง เดรัจฉีนี้ นอกนั้นก็เรียกว่าเดรัจฉีอื่นมีมากมาย นั้นถ้าใครจะด่าอาตมาว่า เป็นเดรัจฉีเนี่ยมันไม่ถูกเพราะไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิ แต่ถ้าด่าว่าเป็นสาวกเดรัจฉีแล้วถูกต้องที่สุด คือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นเดรัจฉีหนึ่ง แต่ถ้าด่าว่าเป็นสาวกของอัญญาเดรัจฉีนี่ไม่เป็นไปได้ไม่ถูกเลย เพราะอาตมาไม่เป็นสาวกของเดรัจฉีอื่นนอกจากเดรัจฉีนี่ นั่นแหละขอให้เข้าใจคำว่าเดรัจฉีกันเสียถูกต้องภาษาไทยมันพูดสั้นๆกำกวม พูดว่าเดรัจฉีเฉยๆแล้วก็หมายถึงไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิ ไม่ถูกคำว่าเดรัจฉีเฉยๆหมายถึงกลางๆเดรัจฉีนี่คือพระพุทธเจ้าเดรัจฉีอื่นคือมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายทั้งปวง อาตมาเป็นสาวกของเดรัจฉีคือพระพุทธเจ้าขอยืนยันอย่างนี้เสมอไป นั่นการอธิบายธรรมะใดๆก็เป็นการอธิบายตามหลักแห่งพุทธเดรัจฉี ไม่ใช่เดรัจฉีอื่น ซึ่งเต็มไปทั้งพระไตรปิฎกด้วยเหมือนกัน อธิบายว่านรก มีอยู่ที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่อาตมาว่านรก อยู่ที่อายตนะเรียกว่าอายตนิกะนรกนรกที่เป็นไปทางอายตนะ คือเป็นไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำผิดเกิดเป็นทุกข์เป็นร้อนขึ้นมา นรกนี้เรียกว่าอานรกทางอายตนะ ทีนี้สวรรค์ก็เหมือนกันเมื่อทำถูกต้องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นความอร่อยอร่อยเป็นกามารมณ์นี่ก็เรียกว่า อาหยตนิกะ สักขะสวรรค์ สวรรค์ทางอายตนะนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ มีหลักฐานอยู่ในสังยุตตนิกายพวกนั้นไปเปิดดูก็ได้ แต่นี่คนนี้มันโง่มันไม่เคยเห็นมันไม่เคยได้ยินได้ฟังมันว่าอาตมาว่าเอาเอง ทีนี้เราอย่าว่าใครว่าแล้วอย่าว่าพระพุทธเจ้าว่าอาตมาว่า ตนเองจงดูเถอะว่าไอ้หน้าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันร้อนขึ้นมาก็ได้เมื่อทำผิดมันเป็นนรกอยู่ที่นี่จริงกว่าสันทิฏฐิโกที่สุดเลย สวรรค์ก็เหมือนกันสบายใจพอใจยกมือไหว้ตัวเองได้เมื่อไรก็เป็นอยู่ที่นั่นแหละที่ใจที่มาจากตาหูจมูกลิ้นกายนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสให้ชัดก็มาว่าตานรกหรือสวรรค์มันเป็นไปที่อายตนะ นรกใต้ดินเอ้ยสวรรค์บนฟ้านะพวกอื่นเขาพูดนะเขาพูดอยู่ก่อนพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่มีความประสงค์จะไปทะเลาะกับเขาไปโต้แย้งกับเขาเออว่าอย่างนั้นก็ว่าไปแต่ว่าฉันเห็นเห็นอย่างนี้ จึงได้ตรัสว่าไอ้นรกที่เป็นไปทางอายตนะนี่ฉันเห็นแล้ว สวรรค์ที่เป็นไปทางอายตนะนี่ฉันเห็นแล้ว นั่นก็เรียกชื่อชัดๆว่าอายตนิกะ นรก คือนรกที่เป็นไปทางอายตนะอายตนิกะแปลเป็นไปทางอายตนะ ทั้งนรกและทั้งสวรรค์มีได้ที่อายตนะ เป็นไปตามอายตนะและแต่ว่าอายตนะนั่นมันได้ปรุงแต่งกันอย่างไรถ้าร้อนก็เป็นนรก ถ้าสบายพออกพอใจก็เป็นสวรรค์ คำพูดอย่างนี้ไม่มีใครเคยพูดก่อนพระพุทธเจ้าไม่มีใครเคยพูดพูดแต่นรกใต้ดิน สวรรค์บนฟ้ากันทั้งนั้น แล้วมีอรรถกถาจารย์ บางองค์ที่จะเคล้าอะไรขึ้นมาก็อธิบายว่าแม้พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าอย่างนี้มันก็ยังหมายถึงนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าอยู่นั่นเอง พระอาจารย์คนนี้เขาพูดว่าไอ้นรกจะมาอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจได้อย่างไรมันคนโง่ไม่รู้ภาษาธรรมเสียเลย เป็น คัมภีร์ชั้นอรรถกถาที่พี่ไม่คนเรียนอยู่เดี๋ยวนี้นะไปเปิดดูอรรถกถาตอนนี้พระอรรถกถาจารย์จะอธิบายไปไปมามาก็นรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าอยู่อีก ไม่ยอมรับว่ามันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือเป็นไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ผู้ที่สงสัยอย่างนี้มันเป็นเป็นสาวกของพระอรรถกถาจารย์ชนิดนั้น ซึ่งอาตมาไม่เอาด้วย มันไม่เป็นสันทิฏฐิโกมันไม่เห็นได้ด้วยตนเอง แล้วก็ไม่ใช่พุทธศาสนา มันต้องเป็นปัจจตังเวทิตโพมันจึงจะเป็นพุทธศาสนา นั้นเห็นด้วยอย่างยิ่งบูชาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งที่ท่านตรัสว่า นรกเป็นไปทางอายตนะสวรรค์เป็นไปทางอายตนะ ขอให้พวกเราทุกคนควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ดีอย่าให้มันเกิดเป็นนรกขึ้นมา ถ้าต้องการสวรรค์ให้มันเป็นสวรรค์อยู่เรื่อย แต่ถ้าไม่ต้องการนรกหรือสวรรค์แล้วก็อยู่เหนืออำนาจอายตนะเสียเลยดีกว่า ยกเลิกอิทธิพลของอายตนะเสียให้หมดไม่เอานรกไม่เอาสวรรค์ก็คือเอาพระนิพพาน เมื่อไม่มีความหมายแห่งนรกหรือสวรรค์แล้วก็มันก็เป็นนิพพานคือสูงกว่านั่นเหนือนั่นขึ้นไป นรกสวรรค์มันอยู่ในโลกพระนิพพานอยู่เหนือโลก เหนืออำนาจของอายตนะ ข้อนี้ก็ตอบว่า อธิบายอย่างนี้เป็นพุทธศาสนาที่สุดเป็นของพุทธเดียรถี ที่สอนว่านรกและสวรรค์เป็นไปตามอายตนะ